ยิงให้ไปก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ย <laughs> ยิงให้ถึงเป้าก่อนแล้วกัน
ใช่ไหม
สั่น
มันก็
เมื่อยมาก
แรงเชื่องไง
ลูกค้ายิงไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวไปดูลูกค้าคนนั้นก่อน
ได้ครับผมลองดูก่อนอุ้ยยิงเป็ด
ยิงเอาเลย
เฮ้ยอย่ายิงเป็ดหนูนะ
วันนี้เราพบกับป๊อปอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่ Veneto นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกัน นั่นก็คือเราจะมายิงธนูนะฮะ
กลางสายฝน
<laughs> กลางสายฝนด้วย วันนี้เราจะมายิงธนูกันนะฮะ เป็นครั้งแรก เดี๋ยวให้เขาสอนก่อนแล้วกันว่าเขาจะมีวิธีการเทคนิคการยิงยังไง ไปดูกันเลย อันนี้ติดเพื่ออะไรอะครับ
กัน
สายดีดค่ะ
อ๋อเวลายิงแล้วเวลายิงปล่อยมือใช่ไหม
การสายดีด ใช่ค่ะโอเคค่ะ มาเลยค่ะ มาด้านนี้การยืนนะคะเราให้หันไปทางด้านนู้นนะคะ มาให้ชิดเลยค่ะ
เอาไว้ชิ้นนี้เลย
ถ้าเราจะใส่ ให้เราใส่นี้ แล้วเอานิ้วดอก ธนูนะคะ วางไว้อย่างนี้ ให้สีแดงแถบสีแดงเข้าหาเรา แล้วให้เราเอา3นิ้วหรือ2นิ้วของเราอยู่ใต้ลูก เวลาเรายิงให้เราดึงก่อนไม่ใช่ว่าเราหมั่นยิงอย่างนี้เราไม่สมควรที่จะยิงอย่างนี้แล้ว ดอกจะไปไม่ไกลให้ลูกดอกเข้า อยู่ในปลายตา แล้วก็เราก็เล็งตรงไปให้ถึงอย่างนี้ มันก็จะไปของมันเอง ถ้าเรายิงไม่เป็นมันจะ ดีดไปแทน
ยิงให้ไปก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ย <laughs> ยิงให้ถึงเป้าก่อนแล้วกัน
ไม้สุดปลายตา บางทีเราอาจจะง้างเยอะเกินไป นานเกินไปแขนเราจะสั่นเห็นไหมคะ
ได้ลูกต้องเล็ง
ถ้าเรารู้ว่ามันสั่นเราเอาลงก่อน แล้วก็ค่อย ดึงขึ้นมาใหม่
สั่นไวยังวะ
ฮะ
ทำไมสั่นเร็วจังอะ
3 3
หาแต้มเนี่ย
ใกล้แล้วเห็นไหมคะ
เกือบแล้วเกือบเข้าตรงกลางแล้ว
<laughs> เกือบแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวท่านเอาอย่างนี้ก่อน
อย่างนี้แล้วก็
หยิบธนูขึ้นมาวาง ทำไม
เรายืนตั้งแถวนี้หันหน้าไปทางนี้
แล้วทางนู้น
ดึงแล้วก็ตั้งขึ้นแล้วก็ปล่อย
รู้แล้วว่าทำไมแขนสั่น
ใช่ไหม
สั่น
มันก็
เมื่อยมาก
แรงเชื่องไง
ลูกค้ายิงไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวไปดูลูกค้าคนนั้นก่อน
ได้ครับผมลองดูก่อนอุ้ยยิงเป็ด
ยิงเอาเลย
เฮ้ยอย่ายิงเป็ดหนูนะ
เมื่อกี้เราก็เรียนการยิงธนูไปช่วงไปนิดนึงและเรียนการยิงธนูไปนิดนึงก็เราจะมาลองยิงกันนะเขาบอกว่า ให้ตั้งแขนตรงอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
เอา3 นิ้วไว้ข้างล่าง ดึง
ดึงจากข้างล่างก่อน
เวลาเรายิงให้เราดึงก่อน ไม่ใช่ว่าเรามายิงอย่างนี้ เราไม่สมควรที่จะยิงอย่างนี้เรา จะไปไม่ไกลจะไปไม่ไกล จะไปไม่ไกล
3 นิ้วล็อกแล้วก็แขนขนาน แล้วยิงยังไงนะ
ดึงมาตรงหางตาเลยอ่ะเออเล็ง
โอ้ยมันไม่ตรงอ่ะ
ถ้าสั่นก็เอาลงมาก่อน
มันจะดูยังไงว่าตรงไม่ตรงวะ
กูเล็งกูแบบเล็งให้แท่งมันตรงๆไปยังตรงกลางที่สุดอ่ะเออแล้วก็น่ะผลที่ได้กูมันก็อย่างนั้นอ่ะ
1 2 3มาเริ่มกันเถอะ หางตาเลยเหรอ
เออ
ไปไหนแล้วอะ อุ้ยเป๊ะมากขอบกระดาษ 3 นิ้วอึ๊บ
อ่ะ
ไปไหนแล้วอะ
สีแดงสีแดงซ้าย
เห็นไหมคะ
เอ้ย
ไปแล้ว
มันต้องขึ้นมาประมาณนี้
ไป ลาละลา
ฮะ
ลาละ
อ่อล้า
สั่น
สั่นมากตอนนี้
สั่นสั่น
8แต้มซ้าย
ไปไหนวะ
สีส้ม
อ๋อเอ้าคุณสาเล็งสีฟ้าทำไมเป็นลงสีส้มวะ ล้าหรือมันเป็นการล้า
ยิงนานไป
ก็กระจายแล้ว
ความแม่นกว่ากูเหรอ
ปัง ไม่อะไรล่ะยิงอยู่จุดเดียวเนี่ย
เห็นกูไหมกระจายใช่
ยิงอยู่จุดเดียว
จุดเป้าเลย เย้แค่
ไม่อยู่แถวนั้นอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังแบบโหมึงลงสีเหลืองสักกี่ดอก
นี่ มีเลข 9โดน10แล้วนั่นน่ะเกือบจะโดนปีกนั่นน่ะ
ไม่สิคนนี้เขายิงคนนี้ยิง
ไม่เขาเก็บเป้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วรอบ10รอบนั้นน่ะ
เมื่อไหร่ไม่รู้
แตะแตะ
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่สังเกตเลยยิง
มัวแต่คุยอยู่ใช่ไหม
มัวแต่คุย
1 2 3
มัวแต่คุย
ใช่ใช่ใช่ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยอุ้ยลื่น
ลื่นระวังลื่น
เฮ้ย เฮ้ยจะโดนแล้วได้กี่แต้มเนี่ยอันนี้10ใช่ไหม10อันนี้7 7 8 15โอ้โห16 16 6 7โอ้ยคิดไม่ทันอ่ะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน <laughs> รวมคะแนนเร็ว เมื่อกี้นี้ยิงไปทั้งหมดกี่ลูกก็ไม่รู้6 ลูกรวมแล้วได้51คะแนนนะฮะก็มี
เฉลี่ยก็9เลยนะ
10 1 ลูก9 2 ลูก8 2 ลูกแล้วก็7 1 ลูกครบปะวะ2 2 2
เฉลี่ยอยู่ที่9
เออใช่ถูกแหละ <laughs> เฉลี่ยก็ประมาณเท่าไหร่นะ8 ถึง 9คะแนนต่อลูกซึ่งตอนนี้เพื่อนขอแก้มือ
ไม่ยอม
ไม่ยอม <laughs> รอดูอีกทีนึงว่าอีก6 ลูกสุดท้ายนี้จะได้กี่คะแนนนะฮะ
แคทนิสเอเวอร์ดีนตัวแทนเขต12จะโชว์แล้วนะ โอ้หลุดเป้า
เท่าไหร่อะอยู่ไหนอะ
เลยวงกลมอีกสีเหลืองข้างบนอ่ะ
ไหนนับดิได้คะแนนเท่าไหร่
7 6 6 7 8 9 9 9เท่าไหร่วะ9 3 27 27
27 บวก 7 3 4
27 บวก 7 34 34 บวก 8
34 บวก 6 40 48
40 48
เอ้ย 48โอเคเราก็มายิง
48
จะเข้าข้อ
ธนูกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
ต่างคนก็ต่างได้ประสบการณ์ดีๆไปเยอะแยะมากมายก็โอเคเรา
เข้าข้อใช่ไหม
ได้มาเรียนรู้ประสบการณ์จากที่นี่เรียบร้อยก็ขอขอบคุณพี่เขาชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรนะ
พี่ทิพย์ค่ะ
พี่ทิพย์
ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาสอนเรียนธนูสวัสดีครับโอเคจบไปแล้วกับการ
ขอบคุณค่ะ
พักผ่อนหลบฝน
พักผ่อน <laughs> หลบฝนซึ่งก็ยังไม่หยุดตกด้วยนะฮะ เอ้าทำไมเข้าสนามยิงธนูอย่างนั้นล่ะ
จะมาเป็นเป้าเหรอ
<laughs> เรามีเป้านิ่งด้วยเหรอเอ้ยไม่นิ่ง
เป้า
วิ่งไปตรงเป้าแล้วเต็มเลยนะฮะเป็ดทั้งหลายของที่นี่ก็แต่วันนี้ก็ได้ประสบการณ์ยิงธนูมากมายจากที่นี่แล้วก็ได้ยิงธนูครั้งแรกที่ไม่เคยยิงมาก่อนเลยนะฮะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีก็ แต่วันนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ
ได้